เรายังมีท่าทีของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนที่ได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันคริสต์มาสและในวาระที่สงครามยูเครนล่วงเลยมาสิบเดือนแล้วนะครับผู้นำยูเครนระบุว่ายูเครนจะสร้างปาฏิหาริย์คริสต์มาสด้วยตัวเองครับแม้ว่าการโจมตีของรัสเซียจะทำให้ผู้คนนับล้านในยูเครนอยู่ท่ามกลางความมืด ผู้นำยูเครนระบุว่าแม้คนยูเครนจะต้องอยู่ภายใต้ความมืดมิดอย่างสิ้นเชิงเราจะหาทางให้พวกเขาได้กอดกันแน่นขึ้นและแม้จะไม่มีเครื่องทำความร้อนเราก็จะกอดกันให้นานขึ้นเพื่อให้เราอุ่นกันมากขึ้น ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเราพาไปดูภาพนี้ครับเป็นบรรยากาศเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสที่ประเทศยูเครนอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นเทศกาลที่ชาวยูเครนยังต้องเผชิญกับการโจมตีทางอากาศที่มาจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง การหยุดยิงในเทศกาลคริสต์มาสตามที่หลายคนคาดหวังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่าบรรยากาศในการเฉลิมฉลองเนื่องในเทศกาลคริสต์มาสก็ยังเกิดขึ้นครับอย่างภาพนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองที่มีขึ้นภายใต้เสียงที่มีการแจ้งเตือนทางอากาศของการโจมตีที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการเฉลิมฉลองเข้าใจว่าเป็นพื้นที่บริเวณสถานีรถไฟใต้ดินของยูเครนเพราะว่าในมุมหนึ่งการไปอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินก็คือสถานที่หลบภัยที่ดีที่สุดในการป้องกันภัยจากทางอากาศที่มาจากรัสเซียด้วย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและก็หยิบยกภาพนี้ขึ้นมาเพราะว่าการเฉลิมฉลองคริสต์มาสของชาวยูเครนในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติแต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องปกติเท่าไหร่นะครับและเรื่องการเฉลิมฉลองคริสต์มาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยมีความหมายนัยยะซ่อนแฝงถึงการปฏิเสธรัสเซียด้วย ทำไมเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าที่ผ่านมา ยูเครนไม่ได้เฉลิมฉลองคริสต์มาสในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับแต่ว่าจะไปฉลองในวันที่ เจ็ด มกราคมของปีถัดไป ตามความเชื่อของโบสถ์ออร์โธดอกซ์แห่งรัสเซียซึ่งอ้างสิทธิควบคุมเหนือผู้นับถือนิกายออร์โธดอกซ์ในยูเครนก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองคริสต์มาส ในวันที่ เจ็ด มกราคมซึ่งต่างจากปฏิทินแบบเกรกอเรียนที่มีการใช้กันทั่วโลก โดยเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาผู้นำศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ในยูเครนต่างตกลงที่จะทำพิธีวันคริสต์มาส ในเดือนธันวาคมนะครับ เพื่อปฏิเสธ สิ่งที่รัสเซียระบุเอาไว้เพื่อปฏิเสธนิกาย ตามหลักของรัสเซียที่จะไม่เฉลิมฉลองวันนี้ เพราะฉะนั้น การเฉลิมฉลองคริสต์มาส เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ของยูเครน ผ่านไปอย่างมีความหมายนะครับ ไม่ใช่แค่ความหมายของการเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสไม่ใช่แค่ความหมายของการ พูดถึงเรื่องของศาสนาเท่านั้น แต่ยังมีความหมายซ่อนแฝงในเชิงของการปฏิเสธรัสเซีย ซ่อนอยู่ในชาวยูเครนที่ไปเฉลิมฉลองกันด้วย สำนักข่าว Today ข่าวความรู้ดู Today